เพื่อนนนสทบ 14/24 และครอบครัวที่รักทุกคน เหลือเวลาอีกเพียง2 วันเท่านั้นที่พวกเราจะได้พบกันในงานเลี้ยงสังสรรค์นนสทบ 14/24 ประจำปี 2567 ในวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 67 ณ โรงแรมร้อยเกาะอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเพื่อนพื้นที่ทัพภาค 4 ภายใต้การนำของเพื่อนสมศักดิ์กลับวิลาประธานนนสทบ 14/24 ทัพภาค 4 เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดงาน ในครั้งนี้มีชื่องานว่า 43 ปี 1424 รวมใจรักที่ปักใต้ 67 และได้มีกำหนดการออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมจึงขออนุญาตซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติ ติดกับเพื่อนและครอบครัวดังนี้ 1. การประชุมของนนสทบ 14/24 ในวันที่ 7 ธันวาคม 67 เวลา 15.00 ถึง 16.30 ณ ห้องประชุมโรงแรมร้อยเกาะ ขอให้คณะกรรมการสปช.และคณะทำงานจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ 1 ถึง 14 ประจำปี 68 พร้อมทั้งเพื่อนนนสทบ 14/24 เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน วาระการประชุมตามที่แนบ 2. เวลา 20.00 ถึง 20.30 พิธีส่งมอบธงประจำรุ่นให้กับประธานนนสทบ 14/24 จึงขอประสานให้คณะกรรมการสปช.และคณะทำงานจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ 1 ถึง 14 ประจำปี 68 พร้อมแม่บ้านสวมเสื้อคอกลมสีขาวคลิปเขียว เสื้อนนส ที่สปช.จัดทำขึ้นรับธงบนเวที รูปแบบเสื้อตามภาพที่แนบ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้แล้ว พบกันที่งานเลี้ยงรุ่น ประจำปีที่ปักใต้บ้านเรา นักเรียนนายสิบสมานจันเสียนประธานสปช.นนสทบ 14/24
จากวันวานที่เราร่วมฝัน มิตรภาพนั้นยังคงยืนยาว ผ่านวันคืนฝึกหนักเป็นเรื่องราว ร่วมสู้มาด้วยใจไม่เคยจาง เชื่อมโยงใจตลอดเวลา ไม่มียอมแพ้เลยในชีวิต แม้ผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย จิตใจยังคงแน่นแฟ้น 43 ปีรวมใจไม่เสื่อมคลาย ยังเเป็นเพื่อนตายไม่เคยเปลี่ยนไปใต้ร่มเขียวขจีแห่งกองทัพไทย เราเดินไปด้วยกันไม่มีวันร้างลา วันที่พ้นผ่านสู่วันใหม่ มิตรภาพนั้นยังเล่าเรื่อง เดินเคียงกันไปไม่มีถอย ใจก้องดังดุจเสียงเพลีย 43 ปีรวมใจไม่เสื่อมคลาย ยังเป็นเพื่อนตายไม่เคยเปลี่ยนไปใต้ร่มเขียวขจีแห่งกองทัพไทย เราเดินไปด้วยกันไม่มีวันร้างลา ไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร มิตรภาพนั้นยังเล่าเรื่องอื่น แสงทองทอแสงเหนือฟ้าไกล เรายังเดินด้วยใจเต็มไปด้วยแรง 43 ปีรวมใจไม่เสื่อมคลาย ยังเป็นเพื่อนตายไม่เคยเปลี่ยนไปใต้ร่มเขียวขจีแห่งกองทัพไทย เราเดินไปด้วยกันไม่มีวันร้างลา ไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร มิตรภาพยังคงยืนยง แสงทองทอแสงเหนือฟ้าไกล เรายังเดินด้วยใจเต็มไปด้วยแรง